นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว งาน ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ มาเที่ยวธาตุพนมนะครับ ตอนนี้เราก็ หาที่จอดรถได้แล้วนะครับ นี่ครับจอดรถอยู่ที่นี่นะครับ ค่าจอดรถนะครับ100 บาทนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมงานด้านในกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามา จะถึงทาง เข้างานแล้วนะครับ เราจอดรถใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆกับทางเข้างานนะครับไม่ไกลมาก วันนี้วันที่ 29 นะครับ เป็นงานวันแรกนะครับ งานวันแรกของงานพระธาตุพนมนะครับ มีจนถึงวันที่ 6 นะครับ 6 กุมภาพันธ์ ตรงนี้จะเป็นพวกอาหารซีฟู้ดนะครับ ทะเลดอง อาหารมีเยอะแยะนะครับไส้กรอกทอดก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนกกระทานะครับ นกกระทาหัน3 ตัว 100อาหารเยอะแยะมากๆนะครับ ชุดละ100ยำให้ฟรี ส่วนตรงนี้ก็เป็นผัดไทยนะครับ อาหารมี ให้เลือก มากมายนะครับ สินค้าก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ทั้งเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆนะครับ เยอะแยะ
เสียงก็แม่รัก คำหลักเอา เปลี่ยนผักกระเดา อากระดูนและผาเจ ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา ดีกว่ากิเลส พี่น้องจากโคราชเสียค่าหัว200 บาท
ครับตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาไหว้ องค์พระธาตุก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินดูงานนะครับมาไหว้องค์พระธาตุก่อนนะครับ
ครับพระการเนาะ
ก็พาเพื่อนๆมาเวียนเทียนนะครับ
ร่วมเสียค่าหอย 200 บาท
เวียนเทียนอยู่ที่ธาตุพนมนะครับ
ครอบครัวของคุณสิริพรภูขัน
ก็ทำบุญ
บ้านป่าโหลวาริชภูมิสกลนคร
ขอพรองค์พระธาตุแล้วก็เวียนเทียนก่อนนะครับแล้วค่อยไปเดินดูงานกันนะครับ
100 บาทคุณจิตลิสา
คนเยอะมากๆนะครับ
โตจินพร้อมครอบครัว100 บาท คุณเบญจพันธ์โตสา พร้อมครอบครัวหนึ่ง
นะครับเวียนเทียนเสร็จแล้วเดี๋ยวไหว้พระขอพรก่อนนะครับ ไหว้พระธาตุพนมก่อนนะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็น องค์พญานาคทั้ง7นะครับก็กำลัง สร้างนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวแวะซื้อปลาไข่นะครับไปกินเล่น ตัวนี้จะเป็นนกทอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับกุ้งทอด กุ้งทอด ตัวนี้นกทอด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลาไข่นะครับ ตัวละ10 บาท แล้วก็ไข่หมึก อาหารมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็เดินออกมาโซนด้านนอกนะครับ รอบนอกก็จะมี ร้านอาหารนะครับขนมจีนน้ำยาแล้วก็ เป็นพวก ปลาเผา ไก่ย่างนะครับส้มตำ ร้านไก่ย่างปลาเผาเยอะแยะนะครับ นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไป ชมวิวริมโขงนะครับ ไปรับลม เย็นๆกันครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นริมโขงนะครับ เดินมาถึงแล้ว อ๋อตรงนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะครับตัวละ100 บาทนะครับ เยอะแยะคนเลือกเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ริมโขงแล้วนะครับ ลมแรง ร้านปลาเผาก็ ยาวไปนู่นเลย ประมาณ 3-4 ร้านได้ ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับก็ยาวไปนู่นเลย
เดี๋ยวนะคุณ เอ้ามันเดินอีดินเลยเนี่ยเป็นก้อน โหดไว้แท้
ลมแรงนะครับ ดูแต่น้ำเป็นคลื่น ด้านหน้าเราเป็นโป๊ะนะครับ รับน้ำหนักได้120 คน
เสื้อซับเหรียญเยอะแยะเลย
แล้วก็เพื่อนบ้านแล้วนะครับประเทศลาวถึงแล้ว แม่บ้านจะกินเคฟนะครับ ชิ้นละ20 บาท ไส้เยอะมากๆนะครับ20 บาทครับ ไป เดินเล่นต่อ
อะไรตลาดท่านี่เหรอ
มัดละ100 บาทกับมัดละ50 บาทนะครับ มันเผาหัวเอ็น มันเผานะครับหรือ อีก ชื่อหนึ่งหมักหัวเอ็น <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินเที่ยว เลือกซื้อของกินนะครับ ก็ เดินเกือบจะทั่วแล้วนะครับก็จะกลับละ ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ถ้าเราไปไหนอีกเดี๋ยวเราจะเก็บภาพ แล้วก็ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายได้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ